สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมากดเงา8นะเพื่อนๆ ก็วันนี้เตรียมอันนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองกดกันนะ ว่าจะติดไม่ติดนะ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมีแบบ อาจจะแบบกด คลิกล่อสักหน่อยนะ ก็ถ้าสมมติมันแตก สัก2ครั้งหรือ3ครั้งติดอย่างเงี้ยครับ แล้วผมค่อยไปกดเงานะ ก็เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวดึงไอตัวไอ้นี่มาไว้อัพก่อนเนาะ คือหลักๆอ่ะ เนี่ยมันจะมี อันเนี้ยเนาะที่เป็น 40% เท่ากับเงานะเพื่อนๆ โอ้เสียว ก็เดี๋ยวผมจะกดอันเนี้ยสัก 3-4 คลิกเนาะอัพ ขอให้แบบ ให้มันแตกเยอะๆ แล้วเราก็ค่อยไปกดนะ หวังว่ามันจะโอเคนะครับ เดี๋ยว อ่ะถ้า1อันก็จะได้1คลิกเนาะ2คลิก3คลิก4คลิกอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวถ้าไงก็ ไปเลยที่เดิมนะครับ ก็เป็นที่ประจำที่ผมกดตั้งแต่เงา1ถึงเงา7นะครับ ซึ่ง1ถึง7ผมไปแตกอยู่คลิกหนึ่งก็คือตอนเงา7นะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่า เข้าเลยแล้วกันนะเพื่อนๆ แล้ว ก็คง เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะเห็นก่อนผมว่าติดไม่แตกไม่แตกนะ ผมจะปิดจอนะ <coughs> ผมจะปิดจอแล้วก็ค่อยๆลุ้นนะ แป๊บหนึ่งนะครับ หากระดาษก่อน ครับ โอเค ไปเลยครับ คลิปนี้น่าจะไม่ยาวครับ เพราะว่ากดเฉยๆ เพราะผมยังไม่มีของอัพนะ ก็เดี๋ยวล่อด้วยอันนี้เลยนะครับ โอ้โห ติดแล้วหนึ่ง ล้มเหลวหนึ่งนะ ล้มเหลวสอง ถ้าล้มเหลวอีกครั้งหนึ่งผมจะกดเงานะ โอเค ล้มเหลว3แล้วเพื่อนๆ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 กด โอ้เดี๋ยวผมขอลุ้นก่อนนะ สั่นนะเพื่อนๆสั่นมากเลยนะ ลุ้นยังไงอ่ะเดี๋ยว สั่นอ่ะ อุปกรณ์เลเวลอะไรอ่ะ8ครับเพื่อนๆเงา8ติดคลิกเดียวนะ โอ้โหสุดๆครับ โอ้ตื่นเต้น เรียบร้อยครับเพื่อนๆโอ้ใช้ได้นะเพื่อนๆตีแบบล่อให้มันแตกหลายๆคลิกนะแล้วก็กด ผมติดเงา8นะเพื่อนๆคลิกเดียวนะ โอ้ใจแบบผมดีใจมากครับเพื่อนๆก็คือตอนนี้เงา1ถึง8ผมแตกแค่เงา7คลิกเดียวนะแต่9ผมไม่รู้ว่า จะนานแค่ไหนถึงจะกดนะครับเพื่อนๆโอเคสำเร็จเรียบร้อยนะครับเงา8คลิปนี้ก็จะมากดแค่นี้เลยเพื่อนๆก็ โอ้สั่นนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะเพื่อนๆเดี๋ยวมีโอ้ดูเสียงผมนะเพื่อนๆตื่นเต้นแล้วสั่นมากครับ เดี๋ยวถ้ามีคอนเทนต์อะไรเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูเนาะหรือถ้าผม up skill เงาแล้วแล้วมา test damage เดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูนะครับเพราะว่าแต่คลิปนี้ผมเตรียมมาแค่กดนะ โอเคครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับเติบโตไปอีกขั้นแล้วนะเพื่อนๆ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ